ต่างประเทศ
โอ้โห
ชอบเก็บเป็นหลักฐาน
อะไรนะว่าอะไรนะ
ถามไม่ถามไม่ถามไม่
เออไม่ทราบว่าคุณจะไปประเทศอะไรครับ
อ๋อผมจะไปเซาท์แอฟริกาครับ
คุณไปทำอะไรที่นั่นครับ
ไปทัวร์คอนเสิร์ตครับ มีคอนเสิร์ตสิบที่
โอ้ถ้ามีโอกาสผมอยากจะไปเชียร์คุณติดเวทีเลยนะครับ
เซาท์แอฟริก
โอ
ซื้อตั๋วยังครับซื้อตั๋วยังค้รับ
อ่า
ซื้อตั๋วยังครับ ซื้อตั๋วแล้วเหรอครับ
อ๋อ
ตังมีเปล่าตังมีเปล่า
ไปไม่เป็นเลย
ไปไม่เป็นเลย
ถ้าพูดถึงซื้อตั๋วเนี่ยผม รบกวนถามกลับไปนิดนึงว่าราคาเท่าไหร่ครับ มีฟรีไหมอะไร
อันนี้คือประเด็นเลย
อันนี้คืออยากบัตรฟรีครับ
แล้วบอกติดขอบเวที
อ๋อ
ไปที่ไหนบ้างนะ
ไปเซาท์แอฟริกาโจฮันเนสเบิร์ก พอร์ตอลิซาเบธเคปทาวน์ซิมบับเวประมาณเนี้ย
โอ้ นั่งเครื่องบิน
สิบวันทัวร์ร้องคอนเสิร์ตทุกวันเลยอ่ะวันหนึ่งก็เปลี่ยนที่วันหนึ่งก็เปลี่ยนที่อย่างเงี้ย
ว้าว
ฮะ เหนื่อยต้องเหนื่อยมากอ่ะ
สู้
ทำไมเลิกกันเร็วอ่ะ
เดี๋ยวลุกก่อนเดี๋ยวลุกก่อนลุกก่อน โทษนะครับ
นักร้องห้า
สภาพต้นต้นนี้หมดอิ่มแล้วเหรอครับ อิ่มแล้ว
ตอนนี้กระเพาะเริ่มเต็มแล้วนะฮะตอนนี้มีมีสี่กระเพาะ
โอ้ดู
ไม่ไม่มีใครตกมุกกูเลย
ยังยังเหลือเวลาอยู่นะครับยังเหลือเวลาอยู่นะครับ โจ้เป็นไงครับ
ยังกินได้อีกแต่ไม่มีคนช่วยกิน
เหรอ meeting ครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
แน่น
เสียดายไหมน้องๆไม่มาเนี่ย
เสียดายรุ่นน้องมากเลย
โอ้
เออรุ่นน้องน่าจะมามากกว่านี้
เราเราเราจัดใช่ไหมเนี่ย
น่าจะมาใช่น่าจะมาเออ
เราเราจัดอีกใช่ไหม เดี๋ยวเราจัดให้น้องๆฟรีๆ
จัดอีกทีเท่าไหร่จัดส้มตำ
<laughs>
แพงไปน้องมาไม่ได้
สวัสดีครับ อายอย อร่อยไหมเอ่ยชื่ออะไรครับ
โอ้ยดูกล้องด้วยอ่ะ
<laughs> อร่อยเปล่า
มองไงเลย
บรรยากาศน้องๆที่เป็นน้องๆไม่ได้มานะครับพี่ก็ถ่ายให้ดูนะครับ อิ่มครับกินกันสามโต๊ะ